กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายแพทย์เรวัต วิสุทธิเวชเสรีรวมไทย ท่านประธานครับผมอยากกราบเรียนในเบื้องต้นครับว่าที่ผมขอสงวนคำแปรยติ ในมาตรา 6 และมาตราอื่นๆอีกหลายมาตราเนี่ยนะครับเพราะว่าผมมีเหตุผลว่า ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ปี 2565 เนี่ยนะครับ มันไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันเนื่องจากว่ามันเป็นการจัดทำขึ้นก่อนที่จะมีการระบาดของโควิดในระลอกที่ 3 และในระลอกที่ 4 ครับ ท่านประธานครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในงบประมาณสาธารณสุข ในปี 65 เนี่ยนะครับก็ยังลดลงไปอีกร้อยละ 10.8 นะครับประกอบกับในปี 65 เนี่ยก็ไม่ได้ตั้งงบกลางเอาไว้นะครับทั้งที่ในปี 64 เนี่ยมีการตั้งงบกลางเอาไว้ที่ประมาณ 40,000 ล้านบาทครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ สำหรับพรก.กู้เงิน 500,000 ล้านเนี่ย ก็มีวงเงินโควิดเพียง 30,000 ล้านบาทครับท่านประธานครับมันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่ารัฐบาลเนี่ย ไม่ได้ คาดการณ์ หรือว่ามีสายตาไม่ยาวพอที่จะมองเห็นภาพในวันนี้ครับ ว่าขณะนี้ มันมีสถานการณ์การระบาดที่รุนแรงมากๆวันนี้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อมากกว่า 20,000 คน แล้วก็ตัวเลขสะสมเนี่ยนะครับ ภายใน2วันก็คงจะถึง1ล้าน วันนี้มีเสียชีวิต312ภายใน2วันเนี่ยก็คงจะ ใกล้ 10,000 กว่าคนเข้าไปแล้วนะครับที่สำคัญอย่างนี้ครับก็คือ ผู้ที่ป่วยอยู่ตอนนี้ จะมีผู้ป่วยหนัก ที่มีปอดอักเสบเนี่ยมากกว่า 5,000 แล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจเนี่ยมากกว่า 1,000 ราย ดังนั้นเนี่ยไอ้การปรับลด งบแต่ละรายการเนี่ยตามร่างพรบงบประมาณปี 65 จึงจำเป็นมากครับเพื่อให้รัฐบาลเนี่ยนำวงเงินที่ปรับลดไปปรับใช้ ในการควบคุมป้องกันเฝ้าระวังรักษาการ ระบาดของโควิด ในระลอกที่3และระลอกที่4ต่อไปนะครับ ผมจึงขอยืนยัน ให้สภาพิจารณาลงมติ ตามแต่ละรายการที่ผมได้ สงวนคำแปรยติเอาไว้ครับ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบพระคุณครับ